สิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นบทเรียนสำคัญที่เขาว่ามนุษย์ทุกคนต้องเจอก็คือเกิดแก่มันก็มีเจ็บด้วย
แน่นอน
อันไหนมาก่อนครับโรคแรกที่พี่หมู
เกิดนะเกิดแล้วแก่ยังไม่แก่นะ
ชุดใหญ่ อ่ะยังไม่แก่อ่ะ
เจ็บก่อน
เจ็บแซงมาก่อนอ่ะ
เจ็บแต่มาก่อน ปี 2559 ก็อึ้งตรงที่ว่าคำว่ามะเร็ง
ครับ
มันน่ากลัวเหมือนกันนะ ผมออกมานั่งนอกห้องหมอนั่งอยู่คนเดียว ที่ศิริราชแล้วมองไปที่น้ำเจ้าพระยา ไม่มีความคิดเลย ตรงวินาทีนั้นนะ ผมไม่มีความคิดว่าผมเป็นใครเป็นอะไรทำอะไรชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงประมาณ10 วินาทีเนี่ย ผมไม่มีอะไรเลย หายไปหมดเลย
ไม่มีตัวผมเลย
ไม่มีตัวผมเลย พอสลัดหัวอะไรก็ลุกขึ้นมาแล้วถามหมอคุณหมอจะนัดผ่าตัดเมื่อไหร่ครับ หมอบอกว่าไม่น่าจะเกิน15 วันหรือ11 วัน ผมก็โทรบอกไก่บอกผู้จัดการบอก ผมต้องผ่าตัดแล้วนะผมเป็นมะเร็ง ทุกคนตกใจหมดเลย เราบอกเป็นมะเร็งขั้นที่1ขั้นเริ่มต้นมันตกใจแต่ผมเป็นขั้นที่3แล้ว เหลืออีกไม่ถึงเดือนมันก็จะทะลุไปที่กระเพาะปัสสาวะ
ตับอ๋อเหรอ
แล้วต่อมน้ำเหลืองที่กระเพาะปัสสาวะ
ซึ่งอันตรายกว่าเดิม
อันตรายถ้าตรงนั้นแล้วก็จบ
โอ้
โอ้โห ผ่าตัดใหญ่นะแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล
มะเร็งที่ไหนฮะลำไส้เหร
เบนลำไส้
อ
ผ่าตัดลำไส้ออก63 เซน
ครับ
ผมใช้เวลาเข้าห้องอัดเข้า
เข้าห้องผ่าตัด
ห้องผ่าตัด ตั้งแต่7 โมงเช้าหมอพากลับมา1 ทุ่ม
โอ้12 ชั่วโมงพอดี
เลาะ ลำไส้เลาะลำไส้มันจะมีไอ้เยื่อบุเรื่องที่ผังผืดที่ยึดลำไส้ไว้เขาต้องตัดออก
ผังผืด ครับครับ ยึดกับผนัง
แล้วก็ตัดลำไส้แล้วก็ดึงลำไส้ลงมาต่อกันแล้วก็เอานี่เข้าไปใหม่
ยึดกับ
ยึดกลับไปใหม่
โอ้โห
แล้วต้องสิ้นเปลืองเงินมากเลยเพราะว่าเราต้องรักษาตัวให้เร็ว
แล้วต้องมีเคมีบำบัดมีอะไรไหมฮะ
เคมีบำบัด3เขาให้ผม8 ครั้งผมทำแค่3 ครั้งพอละ เจ็บ
อ๋อมันผลข้างเคียงมันหนักมาก
มันหนักมากจับแก้วน้ำเนี่ยก็ไม่ได้นะมันชามันเฉียบมันเย็น
อ๋อสิ่งที่มันเคมีมันเข้าไปทำการ
มันเข้าไปทำร้ายหมด
สังหารหมดเลย
เลยไอ้เซลล์ดีเราก็เสียไปด้วย
ใช่ใช่ที่เขาบอกเหมือนกัน
หมดเลย
เปลี่ยนพฤติกรรมไหมฮะต้อง
เปลี่ยนหมด
เหรอฮะ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบนอนเป็นเวลาออกกำลังกายยกเวทวิ่งลู่วิ่ง
ครับ
ทำใจให้จิตสบายแล้วก็ เล่น ท่าจี้กง นั่งสมาธิ
ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ความรู้บอกเราตลอดว่าต้องทำอย่างนี้นะแล้วสุขภาพจะดีเราไม่เคยทำเลยจนวันหนึ่ง
ไม่เคยทำ จนวันหนึ่งต้องทำหมดทุกอย่าง
จริงๆทำตั้งแต่หนุ่มก็ได้
ก็ได้
แต่ไม่ทำ
คนอย่างนี้เนี่ยจนป่วยแล้วมาเจอหนังสือของท่านดาไลลามะ
ครับ
ท่านเทศนาว่าคนเราก็แปลก
ฮะ
ทำงานหามรุ่งหามค่ำเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยสู้ทนหนักหนาแค่ไหนก็ทำ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อจะทรัพย์สมบัติศฤงคารเข้ามา
อ่า
เดี๋ยวมีเงินก่อนค่อยพัก
อ่า
มันไม่มีสักไม่พอสักทีก็หามาเรื่อย
อ่า
จนวันหนึ่งร่างกายไม่ไหวก็ป่วย ก็เอาทรัพย์สมบัติที่หาได้ทั้งหมด
รักษา
ทุ่มเทรักษาให้ตัวคืนแล้วมันก็หมดไปเหมือนเดิม เหมือนผมเลยผมขายรถ
ขายอะไรไปบ้างเอาแบตมะเร็งเนี่ย
เบนซ์2 คัน
อ่า
ทองผมเก็บทองไว้
อ่า
60 บาทขายเกลี้ยงเลย
อ่ามารักษา
บ้านอีกหลังหนึ่งขายหมดเลย
โอ้โห
เพื่อรักษามันหลายตังค์นะตอนนี้เนี่ยผมไม่ต้องเหลืออะไรแล้วแต่ว่ามันเหลืออย่างเดียวคือ
รักษานี่
ต้องร้องเพลงต้องร้องเพลง
งานที่ฉันรัก
กูรักที่จะร้องเพลงแต่พอเริ่มกลับมาร้องเลย เส้นเลือดตีบไปแล้ว
ที่บอกเลย ห่างกันแค่ไหนห่างกันนานแค่หมายว่าฟื้นฟูเสร็จปุ๊บได้ร้องนานแค่ไหนมันมาอีกอัน
นี่ ประมาณ3 ปีแค่วินาทีเดียวที่เส้นเลือดอุดตันนะ ซีกนี้ผมไปหมดเลย เราอายุมากแล้วเส้นเลือดมันจะไม่ขยายตัวมันขยายน้อยมันแก่เหมือนท่อพลาสติกที่เราใช้นานๆมันกรอบแล้วแต่พอเอิญเขาบอกมันอุดตันโดยคอเลสเตอรอลมันหลุดไปจาก
ครับ ที่มันเริ่มกรอบแล้ว
ความดันสูงแต่ไม่เป็นไรก็ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือ ร้องเพลงที่เราเขียนเอง กระดาษกีตาร์ผมยังเล่นไม่ได้
มือมันยังไม่ปกติ
ประสาทมันยังไม่รับ คือปกติจะเล่นกีตาร์เนี่ยผมเล่นถึงขั้นว่า ไม่ต้องมีกีตาร์ก็ได้แต่ว่านึกเอาเลยว่านิ้วไหนจะไปตรงไหนเส้นไหนแล้วมันจะเพลงทำนองอะไรเมโลดี้ทำปากเอาได้
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ได้
แล้วเราก็ยังฝึกไปเรื่อยๆอ๋อ
ต้องเล่นเหมือนฝึกใหม่ทุกวัน ต้องฝึกใหม่จับก็หัวเราะตัวเอง ดีเหมือนกันเว้ยมันเหมือนกับเด็กๆว่ะเฮ้ย ก็เหมือนกลับไปสู่ สามัญที่ไม่มีอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลย
เจาะใจนำแรงบันดาลใจดีๆ จากช่วงคอลัมนิสต์มาให้คุณได้อ่านในรูปแบบหนังสือ เรื่องนี้ดี รู้งี้อ่านนานแล้ว
ช่วงใกล้ปีใหม่อ่ะหลายคนแบบต้องซื้อของขวัญให้ผู้คนอ่ะนี่คือคำตอบของคุณนะครับถ้าไม่ชอบอย่าไปให้นี้นะครับเพราะว่าเขาจะดีขึ้นทันทีนะฮะ
อยากให้ทุกคนนะคะได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะเพราะเล่มนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตของทุกคนได้จริงๆค่ะ
อ่านแล้วเนี่ยได้แรงบันดาลใจดีๆ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีทีเดียว
ตอนนี้ best seller เลยครับ
หาซื้อได้แล้ววันนี้ตามร้านหนังสือชั้นนำ